อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม แล้ววันนี้นะพี่จะมารีวิว เอ๊ะ เรียกว่ารีวิวได้ไหม <laughs> อ่ะก็ข้างหลังนี้นะคะมาพร้อมกับเหล่าเซเลอร์มูนแล้วก็แม่มดน้อยโดเรมีก่อนเพราะว่าของที่จะเอามาเรียกว่าอวดดีกว่าเนาะของที่จะมาอวดในวันนี้นะคะเป็นของที่เพื่อนเอ่ยลูกค้าเอ่ยนะคะฝากสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่ารักมากๆ แล้วกระแสกำลังมาเลยตอนนี้กับแม่มดน้อยโดเรมี X ซาริโอนั่นเองนะครับก็จะเป็นการที่เขาใช้ character จากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีนะครับมา cross over กับตัว character จากซาริโอนะครับนี่โลโก้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอจามาโจนะครับ X กับซาริโอ character นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะแบบ cross over กันอย่างเช่นแม่มดน้อยโดเรมีจะคู่กับคิตตี้นะครับตัวซินนามอนโลนะครับก็จะคู่กับไอโกะจังนะครับปอมปูรินจะคู่กับโมโมจังอะไรประมาณนี้ก็คือใช้คู่สีของแต่ละ character ที่มีความคล้ายคลึงกันมาอยู่ด้วยกันแล้วบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับที่สำคัญเวลาเราจะไปซื้อเนี่ยซื้อยากมากเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องไปซื้อได้แค่บางช็อปเท่านั้นและเวลาเราไปแต่ละช็อปเนี่ยโอ้โหคนแย่งกันซื้อคือหมดนะแย่งคนแย่งกันจริงๆนะครับกับแม่มดน้อยโดเรมีเนี่ยตั้งแต่ตัวพูดแล้วนะตัวพูดเนี่ยไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีตัวแม่มดตัวพูดของแม่มดน้อยโดเรมีนะซึ่งหาซื้อยากมากที่ญี่ปุ่น เวลาพี่ไปฝากเพื่อนไปหิ้วนะคือต้องให้เพื่อนไปต่อแถวนะครับเพื่อที่จะซื้อมาให้ให้ครบสีให้ได้ซึ่งใช้เวลาสะสมนานมากกว่าจะครบสีเนาะอ่ะมารีวิวกันดีกว่านะครับตัวแรกตัวนี้เลย คือตัวนี้จะเป็น character ของซินนามอนโลนะครับแต่ว่าจะใส่หมวกสีฟ้าก็คือเป็นหมวกแม่มดของไอโกะจังนะครับแล้วก็จะมีโบตรงนี้ด้วยนะครับเป็นรูปตัวโน้ตดนตรีแล้วน่ารักมากนะครับน่ารักมากเนี่ยของแท้ส่วนใหญ่ของซาริโออะไรอย่างเงี้ยหรือโตเอเห็นไหมเขาจะมีสติกเกอร์อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะฮะคือจะต้องไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสกรีนนะไม่ใช่สกรีนทั้งแผ่นจะเป็นแบบสติกเกอร์แปะมานะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีแม่มดน้อยโดเรมีเพราะว่าแม่มดน้อยโดเรมีกำลังจะมี The Movie นะครับที่กำลังจะฉายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าอยากให้เข้าไทยมากๆเลยเพราะพี่ไบร์ทอยากดูพากย์ไทยมากมากพอมีเป็นตัวซินนามอนโลแล้วนะครับจริงๆเขาก็จะมีเป็นตัวแม่มดน้อยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่มดไอโกะนะครับอ่ะน่ารักไหมคือไซส์ประมาณประมาณแบบฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือพี่ไบร์ทเลยนะก็ฝ่ามือพี่ก็ใหญ่อยู่นะแล้วพอเทียบกับฝ่ามือก็ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าแบบสีพาสเทลนะครับอันนี้ไอโกะจังอุ้ยมีแบบทาแก้มแดงๆมาด้วยนะคะน้องๆแล้วก็ตรงหมวกของไอโกะอ่ะคือจะมีหูของซินนามอนโลด้วยเห็นไหมและที่สำคัญเขาอุ้มซินนามอนโลจิ๋วมาด้วย ซึ่งตัวนี้น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยจะเป็นชุดแบบภาคแรกนะครับซึ่งจะเป็น art หลักอุ้ยเพิ่งสังเกตเห็นตรงส่วนของเข็มกลัดเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังทำเป็นแบบเป็นผ้าอีกชิ้นขึ้นมาคือไม่ได้สกรีนนะครับแล้วก็ตาเนี่ยจะเป็นตาปักนะครับนุ่มอยู่เหมือนกันนะนุ่มอยู่ประมาณนึงนะครับแล้วก็อ่ะอ่ะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไอโกะเพราะฉะนั้นสติกเกอร์นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ทองของโตเอซึ่งเป็นสติกเกอร์สีทองก็คือเป็นแบบแค่บอกว่าเป็นล็อตที่ วางขายแค่ที่ญี่ปุ่นนะครับประมาณนี้เพิ่งแอบเข็มกลัดตรงตัวซินนามอนโรลก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ขอไม่แกะรีวิวเนาะเพราะว่าอันนี้มีเจ้าของเนาะตัวต่อมานะครับฮาสกิจังโอ้โหน่ารักเป็นน้องแว่นที่น่ารักมากๆเลยนะครับตาปักเนาะแล้วแก้มแก้มอุ้ยอันนี้แก้มแดงกว่าไอโกะจังอีกนะครับส่วนตัวที่ที่ฮาสกิมาด้วยคืออะไรเอ่ย My Melody อ่าเป็น My Melody สีส้มนะครับตรงหมวกของฮาสกินะครับมีหู My Melody ด้วยคือเขาจะทำมาเป็นเป็นเซตคู่กันเลยนะและพี่ชอบตรงที่คือต่อให้ตัวเล็กที่เขาอุ้มมามันจะเล็กใช่ไหมแต่เขาก็ยังใส่ detail ของนี่ไงเข็มกลัดแปลงร่างเอยหรือว่าจะเป็นสร้อยสร้อยข้อมือนะครับในเป็นสร้อยข้อมือซึ่งแบบคือรายละเอียดดีมากๆนะครับแล้วก็ตรงผ้าเนี่ยน่ารักมากๆเลยส่วนตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้โอ้โหมาเป็นสีโทนเดียวกับเสื้อพี่ไบค์เลยนะครับก็คือโมโมโกะนะครับหรือว่าพวกโดเรมีเรียกว่าโมโมจังนะครับโมโมจังน่ารักมากๆนะเป็นสาวแบบอเมริกานะครับเพิ่งกลับมาจากการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งมากๆเลยนะครับก็อันนี้คู่กับตัวปอมปูลินเนาะนี่ปอมปูลินที่ให้มาน่ารักโอ้ยปอมปูลินอ้วนแบบอ้วนมากนะครับแล้วก็ตัวขนเนี่ยขนแบบดูนุ่มนิ่มเหมือนเป็นมัชเมลโล่เลยอ่ามีความเป็นมัชเมลโล่นะครับแล้วก็มีเข็มกลัดแปลงร่างนะครับแล้วก็อุ้ยแก้มแดงๆด้วยนะครับโมโมจังก็แก้มแดงเหมือนกันนะครับอ่ะให้ดูด้านหลังนะประมาณนี้นะครับเป็นชุดของภาคหนึ่งเหมือนกันซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นชุดของโมโมจังเนี่ยเป็นชุดภาคหนึ่งเนี่ยน้อยมากๆเพราะว่าเขาออกมาตอนภาคสามเนาะแต่ว่าก็ The Movie ภาคล่าสุดเนี่ยเขาก็แบบว่าออก art ใหม่ก็คือทุกคนเนี่ยใส่ชุดของภาคหนึ่งหมดเลยเนาะน่ารักจริงๆอะเนี่ยคือชอบตรงความที่มันเป็นสีพาสเทลแต่มันดูไม่ได้จืดมากแล้วมันดูแบบสีสันน่ารักมากนี่ถ้ามีครบหกแบบแล้ววางรวมกันนะโอ้โหจะแบบเลิศมากแต่ตัวหนึ่งก็ราคาพันกว่าบาทก็แอบแบบ แอบจุกจุกเล็กๆนะ <laughs> ใครอยากได้นะครับก็ลองไปติดตามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PonyTHShop แต่ช่วงนี้ถามมาก่อนละกันยังไม่มั่นใจว่าไปซื้อได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยโควิดระบาดหนักมากพี่ไบร์ทเสียใจมากๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้พี่ไบร์ทจะต้องอยู่ที่ญี่ปุ่นและได้ดูเซเลอร์มูนภาค Crystal Eternal แล้วแต่ว่าเนื่องจากโควิดก็เลยต้องคืนตั๋วนะโชคดีที่ตั๋วคืนได้นะครับก็เลยไม่ได้ไปแล้วก็เซเลอร์มูนเนี่ยก็เลื่อนฉายไปแล้วนะฮะส่วนโดเรมีก็เลื่อนฉายเหมือนกันนี่จริงๆคือคือตั้งใจว่าพี่ไบร์ทจะต้องได้ดูเซเลอร์มูน Eternal ในโรงภาพยนตร์แต่ว่าอดดูนะครับไม่เป็นไรอะหวังว่าจะมีแบบว่าค่ายในไทยค่ายไหนใจดีซื้อมาให้เราดูกันในโรงภาพยนตร์เนาะไปเชียร์ไปเชียร์แอบไปเชียร์เร็วทั้งโดเรมีทั้งเซเลอร์มูนเลยอยากให้ค่ายไหนซื้อไปเชียร์เลย วันนี้นะใครชอบตัวไหนนี่ใครชอบตัวไหนนะฮะในที่ไปรีวิวในวันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างนะแล้วก็คลิปสนุกอื่นๆยังมีอีกมากมายอย่าลืมกดดูได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดติดตามและกดกระดิ่งให้ไปด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย